หนูก็ต้องทำงานแทนเพื่อนสิ เพื่อนน้องเขาอยู่ในเนี้ย ไปหาสิ
ก็นำเข้าไปสิ
ทำอะไรอ่ะ
อ่านข้อความไง ไม่ได้เหรอ
ฮัลโหลชา มีอะไรหรือเปล่าอ่ะผมเห็นคุณไปที่คลับอ่ะคุณไปทำไมอ่ะ ฮัลโหลชา คุณได้ยินผมไหม ชา
อืม
มันหนีไปแล้วครับ
มึงลองพูดอีกทีดิ
มีคนมาช่วยมันแล้วก็พามันหนีไปแล้วครับ
มีคนมาช่วยมัน มีคนมาช่วยมัน พาหนีไปแล้ว โง่วะเนี่ยฮะ ผู้หญิงคนเดียวมึงเฝ้ามันไม่ได้เนี่ยนะฮะ อ่า คืออย่างนี้นะจ๊ะน้องสาว เพื่อนของหนูเนี่ย หนีไปละ อดเจอเลยนะ
ถ้าการไม่อยู่อ่ะ งั้นฉันกลับ
นี่ เพื่อนหนูไปแล้ว หนูก็ต้องทำงานแทนเพื่อนสิ จะรีบไปไหนฮะ
หมายความว่ายังไง
เพื่อนรักไม่ใช่เหรอ ก็ต้องรับผิดชอบสิ จ๊ะ <laughs> รีบ
ไป
เอามันไปขังไว้ที่ห้องกู ไป
ไม่เอาอ่ะ ไป
เฮ้ยเอากระเป๋ามาด้วย เอามา ไป
ฮัลโหลชา ชาคุณได้ยินผมไหมชา ชา
จะมีวัน ของฉันหรือเปล่าตอบฉันสักคำได้ไหม ฉันต้องการมีเธอต้องการเพียงเธอต้องรออีกนานเท่าไรจะมีวัน รักฉันหรือเปล่ามีใครตอบฉันได้ ทำไม ทำไม ใจฉันมันถึงไม่มี ใคร